โอ้ย เอาน้ำมา เอาน้ำมา ไฟไหม้ให้หน้าตัวนี้ ผู้ใดละมาจูด ลัดไว้ ลัดไว้ บ่าวเอกเฮา โอ้ย มันกองเฟียง <laughs> เอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ <laughs> เออ ดับไปแล้ว เออ
เฮ้ย บ่ได้น้ำน้อยเอามาอีกนะ
เออ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ไฟไหม้ ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ ตาตีแตกตื่นกันมาเบิดสุคนบาดเนี่ย ไฟไหม้เฟียงซื่อๆดอก ลัดไว้เพราะมันบ่ออกทงนาเพิ่น เผาขยะแล้วมันลามซื่อๆ พอดีมาแนมเห็นพอดี ก็เลยเอาน้ำมาหดพี่น้องเอ้ย หดน้ำแล้วละ ซุ่มแล้ว ซุ่มแล้ว เอา ตอนมันไหม้บ่ทันได้ถ่ายพี่น้อง คาหดน้ำอยู่ พอมันดับแล้วก็เลยให้น้องเอาน้ำมาพรมนะ เอาหม่องกลางๆ เลยลูก เออ ดับแล้วละ ดับแล้วละ ตอนไหม้ทีแรก บ่ทัน ลุกวาบวาบลามลงมาทางพี้ เทน้ำหด อันนี้มันเซาแล้วก็เลย เอา เนี่ย กองนี่นี่ มันหมหมหมอยู่ในกองนี่ ขออีกจักคู่แน่ มันลาม มันลาม โอ้ มันหม มันหม มันหมอยู่นี่บัดใดอะ เรียกรถดับเพลิงแม่ยายนุ้ยมาหน่อย ว่าซั่นว่า เฮิมเฮิมเฮิมเลย <laughs> แม่ยายนุ้ยลาวเผาขยะ ไฟมันลามไม่ซื่อดอก เอา เซาแล้ว เซาแล้ว บ่แม่นหยัง ย้านมันลงไฮ่นาเพิ่นซั่นดอกพี่น้องเอ๋ย ดับแล้วล่ะแม่ ดับแล้วล่ะ นี่ล่ะ ซอยกันเบิ่งแยงเป็นหูเป็นตา เนี่ย ต้นตอจากกองขยะกองนี้แหละ มันลามไป เนี่ยนะครับ เผาขยะ เผาง่าไม้แห้ง ยามนี่ลมเนาะ ธรรมดาละพี่น้อง มันมีลมก็ธรรมดาละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเป็นหูเป็นตาซอยกันพี่น้องเอ๋ย ใครอยู่หลายคน คันบ่มีคนอยู่ก็บ่เผาดอกพี่น้อง คันคนบ่อยู่ก็บ่กล้าเผาเด้ นี่ว่าคนอยู่ก็เลยเผาซื่อๆ คันคนบ่อยู่เฮาก็บ่กล้าเผา เพราะว่ามันสิลามไปทั่วทีปทั่วแดน อันนี้มีคนดูแลอยู่ เราก็เลยถึงได้เผา ปกติก็ไม่ได้เผาสุ่มสี่สุ่มห้าดอก คนอยู่หลายก็เลยเผาขยะแม่ยายนุ้ยแล้วว่า คันคนบ่อยู่ก็บ่เผา กองไว้ซื่อ
มันเป็นขยะเปียกมันอันนี้แล้ว บัดนี้มันลม
มันหมักหมม ขยะเปียกจูดคือจั่งบ่ติดพี่น้อง แต่มันสิหมมอยู่หั่นล่ะ
บัดนี้มันอันละอุเนาะ มันเลยแห้ง
แม่นแม่ แม่น มันถืกลมมันละ เอา ไปแล้วล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังแล้วล่ะ <laughs> ทำอะไรกินวันนี้
ผัดพริกแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า
อ๋อ หน่อไม้อีกแล้ว นี่แหละของแซ่บของนัวอีสานบ้านเฮา หน่อไม้
เชฟแดนปลาแดก เชฟแดน
เนี่ย เป็นไดเนาะทางพุ้นเนาะ โอ้ ซ้อมฟ้อนแล้ว พ่ออาทิตย์เป็นคนนำ น้องจินเป็นคนฟ้อน พระเอกต้นเป็นคนถ่ายคลิป บ่าวเอกเป็นนอนคนนอน <laughs> เตอะตึมตึม เตอะตึมตึม
มันสิหมานมันก็เลยซ้อมไว้
โอ้ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้
เลี้ยงอะน่ะ
เอามามีหยังเนาะ
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
ไม่รู้เรื่องอยู่บ่เนี่ย เอาท่านี้
อันนี้คือลำ ฟ้อนลำ
เรื่องเรามีหยังเนาะ คือสิเซอร์ไพรส์เนาะ
ฟ้อนลำแบบลำเพลินโบราณนะครับ พ่ออาทิตย์เราเป็นคนสอนให้
กล้าวะ กล้า กล้า
มาแล้วบ่เนาะ ศิลปินเฮาเนาะ อาจารย์ไหมไทยเพิ่นมาฮอดไปนี่ โอ้ ใครอยู่มาตากขี้เกียจไปทั้งพี่น้องเขาตากไปทั้งผลแม่นไฟลวบโลดบาดนี้เบิดเลย ขี้เกียจลังหนึ่งได้ซ้ำนี่บ่พ่อ โอ้ บดแล้วพี่น้อง บดแล้วซ้ำเกลือ คือหยังก็เกลือนี่ ได้บ่หลายเนาะ เอาไปบดใส่เกาะ
ไปบดพุ่นแล้วบ้านของก้อน
อ๋อ เมื่อวานเห็นตำอยู่ปอกๆ อยู่ เพิ่นก็สิเมื่อยซั่นตั่ว
เมื่อยมันไม่ไหว
ครับ ครับ เอาแนวมัก ผู้เฒ่ามักบั้งไฟ คือว่าศิลปินเพิ่นสิมาจักหน่อย เพิ่นสิมาซ้อมกันนะครับ แต่อาจารย์ดนตรีก็มาเบิดแล้วล่ะทางนี้นะครับ บรรยากาศมื้อแลงเนี่ย อาจเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เพราะว่าวงใหญ่มาปะทะกันนะครับ วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์นะครับ ศิลปินผู้ไทยนะครับ มาปะทะกับไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ มื้อแลงนะครับ อ้ายไหมไทยมาเต็มวงเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดบ่ทันได้มีบัตรมีตั๋วนะครับ บัตร 100 บาทเท่านั้น สำหรับมื้อแลงนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับ รอศิลปินแล้วก็เพิ่นสิมาซ้อมกันนะครับ มื้อแลงนะพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยนะครับ บัตรราคา 100 บาทนะครับ ซื้อตอนนี้เลยนะครับ ซื้อเลยนะครับ พี่น้องซื้อเลยเด้อนะครับ สิได้เบิ่งม่วนๆ มื้อแลงนะครับ สองวงใหญ่นะครับ ศิลปินผู้ไทยปะทะไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ พี่น้อง มื้อแลงเด้อ โอ้ มาแล้วตัวก๋วยเตี๋ยวทางนี้มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวของพระเอกวัดวันนี้ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ แฮปปี้เบิร์ธเดย์พระเอกวัดศิวดล วันนี้วันเกิดเพิ่น เพิ่นเลี้ยงไอ้ก๋วยเตี๋ยว นะครับ ท่านนี่กำลังกินข้าวกินน้ำกินก๋วยเตี๋ยวกันสวัสดีค่ะ สดสดสดจ้าสดจ้า อันนี้ก๋วยเตี๋ยววัดศิวดลเนาะ
ตาต้าทำไมพี่น่ารักมาก
แมนวันเกิดเพิ่นเด้เพิ่นเลี้ยงทั้งวันทั้งคืนเลยวันนี้เพิ่นว่า ก๋วยเตี๋ยววัดศิวดล มาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมีบักพริกเผาพร้อม มีกะปิบักพริกกี
มีข้าวต้ม
โอ้มีข้าวต้มพร้อมมาเนี่ย ปาดมีข้าวต้มอาจารย์บูดกินยังเจ้า กินก๋วยเตี๋ยว มีข้าวต้มด้วย ปาดโถ มีข้าวต้มมี ก๋วยเตี๋ยว มีข้าวต้มมีก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้นะครับ ปาดโถ
กินก้อนเขาเด้อเราได้กินแต่น้ำเด้
จ้าจ้าจ้าเมื่อวานเนี่ยว่าสิกินบ่ทันซะเบิดก่อนเมื่อวานนี่ บ่มือก่อนมือก่อน อันนี้ล่ะหมอลำขันขามือไปว่าเมื่อวานเราเด้ มือก่อนมือก่อน เอาเส้นมาม่านะเอาเส้นมาม่ามีบ่ครับ เออบ่มีก็บ่เป็นหยังเอาเส้นเล็กธรรมดาเฮานี่ล่ะซั่นนะ สดก่อนพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานบ่ได้สดเมื่อวานนี่ เอาเส้นอะไรครับ <laughs> มาเด้อ เอาเส้นเล็กค่ะเส้นเล็ก กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนพี่น้องครับอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ซ้อม มื้อแลงก็ สิได้พบพ้อกับหมอลำวงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยศิลปินผู้ไทยปะทะกับ ไหมไทยหัวใจศิลป์
มาแบบ มาแบบเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยของศิลปินภูไทยมาคน30-40 คน
โอ้ยเป็น
นี่
พอง่ายซ้ำเต็มวงพุ่นละ ไหมไทยก็เอา backup มาด้วยเลย
ใช่ไหมไทยก็มาเยอะโอ้โหแบบว่า
มา
วันนี้บัตร100 เดียวเองครับ
ร้อยเดียวคุ้มคุ้มสุดคุ้มนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวห้องพ่อ
ครับ
มาหลายปานนั้นก๋วยเตี๋ยวห้องพ่อดอก
โอ้ บ่เป็นหยังดอกเบิดมือเบิดคืนเพิ่นว่า Happy Birthday พระเอกวัดศิวดลสวัสดีเพิ่นก็เลยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว มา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 อาจารย์เบิร์ด มาซดก๋วยเตี๋ยวกันเฮ้ยมาหยังนอติงนองติงนองมาทางนี่ โอ้พระเอกว่าวัสโรดโอ้โบวัสละโอ้
บอกน้ำเด้อ เอิ้นบ่ชื่อบ่ถือ
นาง นางได้หยังมาอีกบ่นี่
คือจะกินจักถ้วยเนาะก๋วยเตี๋ยวนี่เสื่องไว้นำแก้มนี่เนาะ
อะไรบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวอันเสียงมาอยู่เนี่ย ลูกท้อ <laughs> ซ้ำนี่ก็แซ่บเนาะโบเนาะว่าแต่ได้กัดเนาะ ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กับหมูนะครับ
เตี๋ยวหมู
โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูเลยไม่ใช่ไก่เนาะเห็นเป็นตอนคือจังไก่ในที่แรก ก๋วยเตี๋ยวหมูหอมๆ หอมอีหลีครับพี่น้องครับ ยืนอยู่นี่หอมหอมเลย โอ้ อาจารย์เบิร์ดเอาข้าวต้มที่นั่น
อันนี้ของผู้ใดจ้ะ
ของผมครับ แม่นบ่ เออ ครบแล้วเนาะ
กินอยู่ติว่า
ครบสุคนบ่
มันสิมากินตอนดึก
ๆ ดึกๆ เดี๋ยวบ่ทันคือเมื่อวาน มื้อก่อนนั่น มื้อนั้นบ่ทันเลย อะไรก็ไอ้ เออ เบิดไว้หลายสิเบิดเอาหมอลำ <laughs> มื้อนี้ต้องได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เนาะ
เอาเบิดก็เก็บของนั่งเบิ่งหมอลำตัวครับ
แม่น นั่นตัวแฮงดีเนาะ
แม่น จะฟ้าวเมือ
เบิดแล้วก็เก็บของนั่งเบิ่งหมอลำ อาจารย์เบิดแล้วบ่
ฉีดยาอยู่บ้านมา
ไปฉีดวัคซีนแล้วเมื่อวาน อาจารย์เบิดแล้วไปฉีดวัคซีนมาสองเข็มครบแล้ว เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตซดก๋วยเตี๋ยวจักคำสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนบัดนี้ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับ ตื่นเต้นจักหน่อยหนึ่ง ไฟไหม้ขยะ แล่นแตกสวดๆ นะครับ ต้นคลิปว่างั้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องเด้อ มื้อแลง 100 เดียวเท่านั้นครับพี่น้อง คุ้มสุดคุ้มนะครับ สองวงใหญ่ปะทะกัน สามวงใหญ่ สามกับสาวน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวน้อย ศิลปินภูไทย แล้วก็ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับผม มื้อแลงบัตร 100 เดียวเท่านั้นพี่น้องครับ